สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาสร้างปริซึมฐานห้าเหลี่ยมกันนะคะ วิธีการสร้าง 3 step ค่ะ step ที่ 1 เป็นการกำหนดหน่วยวัดก่อนนะคะ ไปที่เมนู Windows แล้วเลือกคำว่า Model Info หลังจากนั้นไปเลือกคำว่า Unit ค่ะ แล้วก็เปลี่ยน Format ก็คือรูปแบบของมันเป็นแบบ Decimal และสังเกตว่าตอนนี้ความยาวของเราหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือยังนะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตร อันนี้พื้นที่ค่ะ ถ้ายังไม่เปลี่ยนเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนลักษณะแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือความยาวพื้นที่แล้วก็ปริมาตรนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะเป็นจำนวนทศนิยมที่จะให้แสดงผลของความยาวนะพื้นที่แล้วก็ปริมาตรนะคะ เราสามารถกำหนดได้เช่นกัน อย่างเช่น 2 ตำแหน่งเราจะเลือกจุด 0.00 อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ 2 ตำแหน่งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้แสดงจำนวนทศนิยม เราสามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้เลยตัวแรกเลยนะคะ อันนี้คือ step ที่ 1 ค่ะ step ที่ 2 ค่ะ เราจะมาสร้างตัวฐานของปริซึมที่เป็นห้าเหลี่ยมก่อนนะคะ ซึ่งเครื่องมือในการสร้างจะมี 2 ตัวด้วยกันที่จะแนะนำก็คือตัวที่เป็น circle กับตัวที่เป็น polygon นะคะ เราจะเลือกที่ polygon ก่อนนะคะคลิกที่ polygon ได้เลยค่ะ แล้วสังเกตว่าตอนนี้ polygon ของเราฐานตัวนี้ side ด้านข้างตัวนี้เป็นห้าเหลี่ยมหรือยัง เป็นเลข 5 หรือยัง ถ้ายังไม่เป็นเราสามารถที่จะคลิกตัวนี้ค่ะ แล้วก็กรอก 5 enter ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ step ที่ 2ทำต่อนะคะ ก็คือคลิกที่จุด origin ค่ะ คลิก 1 ครั้งขยับเมาส์ออก ขณะที่ขยับเมาส์ออกสังเกตว่าตัวที่เป็น inscript radius ก็คือรัศมีของมันนะคะจะอยู่ที่กี่เซน แต่ตอนนี้เราต้องการ 10 เซนติเมตร เราสามารถที่จะกำหนดได้เลยก็คือคลิกจุด origin ขยับเมาส์ออก ขณะที่เราขยับเมาส์ออกเราจะไม่กดเมาส์ค้างไว้นะคะ เสร็จแล้วมากรอกตัวที่เป็น inscript radius ก็คือเป็น 10 แล้วก็ enter ค่ะ step ที่ 3 ค่ะ ก็คือทำให้มันมีมิติมากขึ้นโดยการกด push กับ pull ค่ะ เราสามารถที่จะคลิกตัว push pull นี้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเลือกวัตถุค่ะ คลิก 1 ครั้งขยับเมาส์ขึ้นค่ะ ขณะที่ขยับเมาส์ขึ้นเนี่ยเราจะไม่กดเมาส์ค้างไว้ สังเกตว่า distance มันจะขยับตามเห็นไหมคะ distance ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราจะ push pull ไปข้างล่างหรือขึ้นข้างบนได้นะคะ ตอนนี้เราต้องการความสูงตัวนี้อยู่ที่ 15 เพราะฉะนั้น distance เราจะกรอก 15 enter ค่ะ เราก็จะได้ตัวที่เป็นปริซึมฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่านะที่มีความสูงเท่ากับ 15 เซนติเมตรนะคะไปดูอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เราจะเลือกที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมที่เป็นแนวนอนบ้าง ทีนี้เรามาเปลี่ยนตัวที่เป็น circle ในการสร้างบ้าง คลิกที่ circle เสร็จแล้วมากำหนดไซส์ตัวนี้ค่ะ เป็น 5 คลิก circle กรอก 5 enter เสร็จแล้วเราก็วาดรูปห้าเหลี่ยมนะคะขึ้นไปนะคะตอนนี้เราจะลองเอาแนวตั้งบ้างนะคะ คลิกค่ะเสร็จแล้วเราก็สามารถ step ที่ 3 ก็คือทำให้มันมีมิติมากขึ้น ก็ใช้เครื่องมือเดิมก็คือตัว push กับ pull นะคะในการดึงนะคะ คลิก push กับ pull แล้วก็สามารถเลือกวัตถุได้เลย ทีนี้การเลือกวัตถุเราสามารถที่จะกดเมาส์ค้างไว้นะแล้วก็ลากวัตถุไปได้เลยอย่างนี้นะคะ อันนี้คือการไม่กำหนดตัว distance ก็คือไม่รู้ว่ามันหนาเท่าไหร่ แต่เราต้องการกำหนดตัว distance เราสามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะคลิกที่ push กับ pull หลังจากนั้นคลิกวัตถุหน้าวัตถุหนึ่งครั้ง ขยับเมาส์ออกเฉยๆไม่ต้องกดเมาส์ค้าง แล้วกรอก 15 Enter เราก็จะได้ความหนาของวัตถุตัวนี้นะที่เป็นฐานห้าเหลี่ยมปริซึมแนวนอนอย่างนี้นะคะ อันนี้คือการสร้างปริซึมฐานห้าเหลี่ยมค่ะ